สไนเปอร์ยิงหัวไอซิสระเบิดกระจุยด้วยปืนนัดเดียว ผู้บัญชาการกลุ่มไอซิสที่สอนนักรบญิฮาดในการประหารชีวิตด้วยการตัดหัว กลับกลายเป็นเสียหัวซะเองหลังถูกสไนเปอร์ เอส เอ เอส ของอังกฤษซุ่มยิง นักแม่นปืนของกองทัพอากาศพิเศษอังกฤษได้ยิงหัวเพชฌฆาตไอซิสขณะที่เขากำลังสอนผู้ก่อการร้ายมือใหม่ว่าการตัดหัวเพื่อประหารชีวิตนั้นทำอย่างไร ณ ค่ายในภาคเหนือของซีเรียสไนเปอร์รายนี้เป็นหนึ่งในทีม เอส เอ เอส ที่แอบเข้ามาในพื้นที่ของผู้ก่อการร้ายเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว จากนั้นเขาได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่งและรอประมาณ สิบสอง ชั่วโมง โดยเป้าหมายหลักคือค่ายฝึกอบรมญิฮาดที่ห่างออกไป หนึ่งพันสองร้อย เมตร เขาได้รอจนกระทั่งผู้บัญชาการไอซิสเริ่มแสดงวิธีการตัดหัวนักโทษ ก่อนที่จะได้รับสัญญาณให้ยิงในขณะที่เป้าหมายทำท่าเหวี่ยงมีด ผู้บัญชาการไอซิสรายนี้เป็นเป้าหมายยิงที่แสนง่ายดาย เพราะเขาสวมเสื้อสีขาว ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับผู้ก่อการร้ายไอซิส หลังเกิดเหตุผู้ก่อการร้ายส่วนใหญ่ได้หลบหนีออกไปจากค่าย คุณคิดว่าทำไมผู้บัญชาการไอซิสรายนี้ถึงเลือกที่จะสวมเสื้อสีขาวในวันนั้นคะ นี่คือกฎแห่งกรรมหรือเปล่า?